แค่ครึ่งแรกนะทุกคนแค่ครึ่งแรกกูน้ำตาไหลไปหลายรอบแล้วเนี่ย นี่คือ ละครที่แบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตมึงต้องดูเลยจริงๆนะคือมันบ้าไปเลย คือผมให้สิบตั้งแต่แบบฉากแรกที่ออกมาแล้วแล้วได้แบบมันเกินสิบดาวสิบกะโหลกไปไกลมากๆทุกคนนะนี่แค่ครึ่งแรกนะเดี๋ยวรอครึ่งหลังโอ้โห คือแบบมันยังมีเพลงอีกครึ่งหลังอีกเพียบแต่ผมรู้สึกว่า แค่ครึ่งแรกอะเพลงที่มันแบบทั้งไฮไลท์หรือเพลงที่มันไม่ได้ตัวไฮไลท์คือเพราะทุกเพลงนักแสดงทุกคนคือที่สุดอะนะฮะคือเหมือนกันเลือกมาแล้วจริงๆคัดมาจากแบบต่างประเทศอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบทุกทุกบทเลยอะคือเสียงนี่คือขั้นเทพมากๆจริงไม่จริงอะลองดู
นี่
ไปยังไงฮะ
จะบ้า
เออ อันนี้คือดูหนังกันมาแล้วไง เราเลยรู้เรื่องอ่ะ คือผมแทบจะไม่ต้องอ่านซับเลย แต่ว่าอ่านซับนิดนึงก็รู้สึกว่าเขาแปลสละสลวยว่าดีงามมากๆ ต้องมาดูให้ได้จริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งหลังกัน เดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวเจอกัน